ป้าจ๊ะ
จ้า
หนูเอาราดหน้าหมี่กรอบถ้วยหนึ่งจ้ะป้า
ได้จ้ะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะ
สวัสดีครับป้าดา
จ้าอ่ะพักเที่ยงแล้วเหรอตาม
จ้าป้า เอา แล้วหน้าจานจ้ะ
จ้ะนั่งรอเลยจ้ะ
เฮ้ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ยสวัสดีค่ะป้าดา
อ้าวหนูเอ๋ยเป็นไงวันนี้วิ่งงานได้เยอะไหม
ไม่ค่อยเลยค่ะป้า หิวสักก่อน
อ้าวแล้ววันนี้จะกินเส้นอะไรดี
อืมเอาเส้นใหญ่แล้วกันค่ะ
จ้ะงั้นนั่งรอเลยจ้ะ
จ้า
เดี๋ยวป้าไปให้ ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
จ้ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันอะไรกันอะใครใช้ให้แกมานั่งโต๊ะฉัน ไม่รู้แล้วไงว่าโต๊ะนี้มันมีคนนั่งแล้วอะนี่ไอ้พวกสกปรก
เกิดอะไรขึ้นหนูบิว
ป้าดา ป้าดาให้ไอ้คนงานก่อสร้างกับนางไรเดอร์ตัวเหม็นๆเนี่ยเข้ามานั่งกินราดหน้าในร้านได้ยังไงอะคะแถมยายไรเดอร์เนี่ยยังมานั่งที่ฉันอีกนะป้าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะป้า นี่ดูสิกลิ่นสาบเหงื่อเหม็นมากเลยอะป้าเละ เหม็นเหมือนหมาเน่าเลยอะจะอ้วก
ไหนพูดงั้นนะคุณ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ช่วยดูสภาพตัวเองหน่อยดิสกปรกมอมแมม แถมยังโสโครกน่ารังเกียจอีกอะ ไม่ใช่แค่นายคนเดียวนะ รวมถึงนางไรเดอร์นี่ด้วย ป้าคะ ป้ารับลูกค้าแบบนี้เข้ามากินในร้านได้ยังไงอะ
แบบนี้แบบนี้แล้วมันยังไงทำไมถึงจะเข้ามากินไม่ได้มีใครติดป้ายเอาไว้หรอ
เออใช่ นี่พวกเราก็คนเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมต้องดูถูกอะไรขนาดนั้น
ฉันไปเหมือนพวกแกตรงไหนไม่ทราบฉันกับพวกแกมันคนละระดับกันไปเลยออกไปเลย
ไม่ออก ใครทนไม่ได้รับไม่ได้ก็ออกไปเองดิ
นี่
เดี๋ยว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 ทั้งสามคนน่ะใจเย็นๆก่อนนะ
ป้าจะเย็นได้ไงโดนดูถูกขนาดเนี้ย
แต่ที่ฉันพูดเนี่ยฉันพูดความจริงร้านเนี่ยอยู่ในเมืองเหมาะกับพนักงานออฟฟิศคนงานก่อสร้างกับไรเดอร์อย่างพวกแก นั่งแค่ร้านข้างทางก็พอแล้ว
โอ้โหนี่มันต้องดูถูกกันขนาดนั้นเลยปะ
ก็พวกแกมาสร้างความเดือดร้อนให้ฉันก่อนฉันก็เลยต้องพูดแบบนี้
อะไรพวกเราไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครที่ไหน
พวกแกสองคนเนี่ยทำให้บรรยากาศการกินอาหารของฉันเนี่ยเสียเพราะว่ากลิ่นตัวของพวกแกไงป้าคะรบกวนช่วยเชิญลูกค้าสองคนนี้ออกไปจากร้านด้วยค่ะพอดีว่าหนูนัดลูกค้าเอาไว้ในร้านป้าค่ะ หนูไม่อยากให้ลูกค้าของหนูเนี่ยต้องมาเจอภาพอะไรแบบนี้
นี่คุณ คุณคิดว่าเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วแบบทำงานบริษัทมันจะวิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ ร้านป้าดาก็ไม่ได้แปะป้ายไว้นะว่าห้ามใครเข้ามากิน พวกเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันทุกคน ส่วนถ้าถามว่าใครควรจะออกไปจากร้านนี้ ก็คงจะเป็นคนที่ชอบพูดจาดูถูกคนอื่นแบบคุณนั่นแหละ
แล้วทำไมฉันจะต้องออกด้วยจ๊ะ ฉันเป็นลูกค้าประจำของร้านป้า ฉันมากินราดหน้าร้านป้าทุกวัน ป้าก็ต้องเกรงใจฉันสิ
แต่ฉันก็เหมาราดหน้าป้าสามสิบถุงสี่สิบถุงทุกวันศุกร์เหมือนกันจ้ะ ยังไงป้าก็ต้องเกรงใจฉันบ้างแหละ นี่ป้าดา ผมว่านะป้าดารีบไล่คนที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างผู้หญิงคนนี้ออกไปจากร้านดีกว่า
ไม่นะคะป้า ฉันว่าป้าเนี่ยควรไล่พวกมันออกไปก่อนเลยค่ะ ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่ารักษาภาพลักษณ์ของร้านป้านะคะ ร้านป้าเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมือง คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็มีแต่ผู้ดีนะคะ ไม่ควรมีไรเดอร์กับคนงานก่อสร้างอยู่ในร้าน ป้าคะ ไม่งั้นเนี่ยร้านของป้าจะเสียลูกค้าหมดนะคะ
เออคือ
ป้าคะ ยังไงเนี่ยป้าก็ต้องไล่พวกมันออกไปนะคะ ดูสิ คนงานก่อสร้างกลิ่นตัวเหม็นสาบมากเลยอะส่วนไรเดอร์ก็เหม็นสาบเหงื่อมาก ไม่รู้ว่าได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า
โอ้ยนี่มันเกินมาแล้วนะคุณ
ใช่ พวกเราไปทำอะไรให้คุณถึงขนาดนั้น คุณถึงต้องมาดูถูกเราขนาดนี้อ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่ากลิ่นตัวของพวกแกสองคนน่ะมันทำให้ฉันเสียบรรยากาศในการกิน เข้าใจไหม ป้าดาคะ หนูว่าป้าไล่พวกมันสองคนเนี่ยออกไปจากร้านเถอะค่ะ ถ้าป้าไม่ไล่มันออกหนูจะไม่มากินร้านป้าอีก
เอาสิครับป้าดา ถ้าป้าดาไล่พวกผมออกจากร้านเนี่ยทั้งๆที่พวกผมไม่ผิดอ่ะผมจะไม่มาเหมาร้านป้าอีกและผมจะไปบอกเพื่อนที่ไซต์ก่อสร้างด้วยเอาสิป้าดา เลือกเอา
ป้าดาคะป้าดาต้องเลือกนะคะ เพราะว่าป้าดาเป็นคนกลางป้าดาต้องเลือกนะคะ เลือกเลยค่ะป้าดา
ป้าดาเลือกสิครับ
ไล่พวกมันออกไปเลยค่ะป้า
ป้าดาเลือกสิคะ
ป้าดา
ป้าคะไล่มันออกไปเลยค่ะ
ป้าดาต้องเลือกนะครับ
เลือกสิคะป้า
ป้าดาป้าดาต้องเลือกนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอที ป้าเลือกก็ได้ถ้าทุกคนต้องการให้ป้าเลือก ป้าขอเลือก ป้าขอเลือกหนูเอิงเอยกับเจ้าตั้มจ้ะ
เป็นไง ได้ยินเต็มสองหูแล้วใช่ปะว่าป้าเขาเลือก ป้า นี่ป้าพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ ป้าเลือกมันสองคนเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ป้า ป้าเห็นพวกมันสองคนดีกว่าฉันงั้นเหรอ ได้ ในเมื่อป้าเห็นไอ้เศษสวะสองตัวนี่มันดีกว่าฉันอ่ะ ฉันจะไปประกาศให้ชาวออฟฟิศรู้ว่าร้านของป้ามันไม่อร่อย ไม่ต้องมากิน ดูสิว่าป้าเนี่ยจะทำยังไง ถ้าป้าไม่มีลูกค้าชาวออฟฟิศมากิน ป้าจะขายได้อยู่ปะ
เอาสิถ้าคุณบิวทำแบบนั้นกับป้า ป้าก็จะไปฟ้องเจ้านายของคุณบิวว่าคุณบิวกำลังจะโกงบริษัท
นี่ ป้ รู้ได้ไงอะ ค่ะคุณชาติ อ่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ โปรเจกต์เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นของคุณชาติอยู่แล้วค่ะ แหม จะเพราะอะไรล่ะคะก็เพราะว่าฝีมือการปลอมแปลงเอกสารของบิวยังไงล่ะคะค่ะคุณชาติหวังว่าคุณชาติเนี่ยจะไม่ลืมส่วนแบ่งของบิวหรอกนะคะ โอเคค่ะห้าล้านบาทตามที่เราตกลงกันไว้นะคะ ค่ะ
คุณบิว คุณบิวจะโกงบริษัทตัวเองอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่คิดเลยจริงๆว่าคุณบิวจะเป็นคนแบบนี้เนี่ย ป้ารู้ แต่ที่ป้าไม่บอกอ่ะเพราะป้าเห็นว่าคุณบิวอ่ะเป็นลูกค้า แต่ตอนนี้คุณบิวอ่ะมาดูถูกลูกค้าของป้าแถมยังมีเรื่องมีราวกันแบบนี้ป้ายอมไม่ได้
ป้า ป้าจะอะไรนักหนากับอีแค่ไรเดอร์กับกรรมกรก่อสร้างเนี่ยป้าจะไปให้ค่ามันทำไม
ทำไมป้าถึงให้ค่าพวกเขาอย่างนั้นเหรอ ง่ายๆเลยคุณบิวเขาคือลูกค้าของป้า อีกอย่างน่ะไรเดอร์อย่างหนูเอิงเอยน่ะเขาก็เป็นคนมารับอาหารจากร้านป้า ไปส่งลูกค้าอยู่เป็นประจำ และกรรมกรก่อสร้าง นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับป้า
ป้าพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าพ่อแม่ของป้าก็เป็นกรรมกรก่อสร้างมาก่อน และป้าก็ทำงานก่อสร้างก่อนที่จะมาขายราดหน้าในเมื่อคุณบิวดูถูกอาชีพก่อสร้าง ก็เท่ากับคุณบิวดูถูกป้าดูถูกพ่อแม่ของป้าเพราะฉะนั้นป้าขอเลือกเขาสองคนนี้ไม่ใช่คุณ
โถ่เว้ย งั้นราดหน้าที่ฉันสั่งเนี่ยฉันไม่กินแล้วนะและต่อไปเนี่ยฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกด้วย เชิญไอ้พวกชั้นต่ำเนี่ยกินกันให้ตามสบายใจเลยนะ โถ่เว้ย ป้านะป้าเห็นไอ้พวกไรเดอร์ส่งอาหารกับกรรมกรก่อสร้างมันจะดีกว่านางฟ้าออฟฟิศได้ยังไง ใครโทรมาวะ หัวหน้า สสวัสดีค่ะหัวหน้า
นางบิว แกไม่ต้องทำมาเป็นเสียงหวาน ฉันไล่แกออก ฉันรู้เรื่องที่แกเนี่ยโกงบริษัทหมดละ
ฮะ อะไรนะคะหัวหน้า ไอ้แก นี่แกเอาเรื่องของฉันไม่บอกหัวหน้าจริงๆเหรอวะเนี่ย หัวหน้าคะ ป้าร้านขายราดหน้ามันเป็นคนบอกหัวหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ แต่เป็นเพื่อนสนิทแกต่างหากที่บอกฉัน แกรีบเข้ามาเก็บข้าวของของแกออกไปจากบริษัทฉันได้ละ แค่นี้นะนางงูพิษ
เดี๋ยวสิคะหัวหน้า หัวหน้า ฮัลโหลค่ะหัวหน้า โอ๊ย นี่ นี่ฉันถูกไล่ออกจริงๆเหรอ ไม่นะ ให้ตายเถอะ โอ๊ย ไม่นะ เงิน เงินห้าล้านที่ฉันกำลังจะได้ หายไปในพริบตาเลยอะโอ๊ย ไม่นะ